สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับใน อี พี ที่สองห้าศูนย์แล้วนะครับพี่นะวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับวันนี้พิเศษนะครับมีรายการพิเศษทั้งหมดสิบสี่รายการเลยนะครับพี่นะรายการพิเศษสิบสี่รายการเลยนะพี่นะอย่าอย่าพลาดเลยนะครับรายการที่หนึ่งถึงสิบสี่นี่ในรายการพิเศษนะครับรายการที่สิบห้าถึงสามสิบหกก็เท่าเดิมนะครับรายการละสองร้อยบาทนะพี่นะวันนี้รายการพิเศษเยอะมากๆเลยนะพี่นะนะครับนะก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับหาผมนะครับนี่เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการพิเศษก่อนเลยนะพี่นะวันนี้แบบ แบบ ทีเด็ดทางนั้นนะพี่รายการพิเศษผมบอกเลยนะครับทีเด็ดทางนั้นเพราะว่าบ้านนี้แบบสุดจริงผมซื้อมาเป็นองค์เลยอะแบบ ไม่ยอมอะพี่เขาแบบเขาไม่ยอมไม่ยอมให้เหมาซื้อเป็นองค์ซื้อเป็นองค์มาก็ได้พี่นะลองดูนะพี่นะเผื่อพี่ๆชอบนะพี่เลยปิดไปนะพี่นะมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเหรียญฉลุนะครับพี่นะผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าด้านในนะพี่นะผมก็ดูไม่เป็นนะแต่ตะกรอบเป็นกรอบเงินแน่นอนนะพี่นะเป็นกรอบเงินแน่นอนครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมฉลุนะครับลำปางนะครับปีสองห้าสามเจ็ดนะครับนี่นะครับเกษม มงคลเกษมแปดสามนะพี่นะเป็นเหรียญมงคลเกษมแปดสามนะเป็นเหรียญเลี่ยมเงินนะลงยาอย่างดีเลยนะพี่นะทองดีๆเลยเนี่ยไอ้เงินดีๆเลยนี่แหละนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะรายการพิเศษนะพี่นะ นะชอบต่อรองกันได้นะมาต่อไปครับรายการที่สองนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับแต่โคตรสวยเลยพี่เหรียญเหรียญระฆังอะแดงแป๊ดเลยนะแล้วเลี่ยมกรอบเงินนะพี่นะดูมีดอกไม้ด้านบนด้วยนะครับเป็นลวดลายลงยาอย่างสวยเลยนะครับเลี่ยมเงินเนี่ยแบบเงินเปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะพี่นะผมซื้อมาเป็นองค์เลยบ้านนี้แบบโอ้โหขอเหมาก็ไม่ยอมนะพี่นะนะครับอันนี้เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปีสามเจ็ดนะครับพี่นะ นะครับปีสามเจ็ดนะครับอันนี้เอาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทสวยงามมากนะครับห้อยไม่ต้องอายใครเลยนะครับเรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นเหรียญนะครับพี่นะหลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีนะครับโหดูความสวยดิพี่ สวยปี๊ดเลยนะครับเลี่ยมเงินนะพี่นะเป็นเลี่ยมเงินนะ นี่ปีสองหนึ่งนะครับนี่นะครับใครชอบเล่นหวยต้องหลวงพ่อนี้เลยนะครับพี่นะนี่นะครับหลวงพ่อเนื่องนะครับพี่นะวัดจุฬามณีดู ดูความสวยนะพี่เหรียญนะ อันนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะผมซื้อมาเป็นองค์เลยนะพี่อันนี้นะครับ นะครับบ้านนี้เขาไม่ยอมนะพี่นะ <laughs> นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับนี่เลี่ยมเงินนะพี่นะเลี่ยมเงินนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเก่าโบราณน่าจะศูนย์ห้ามั้งพี่นะนะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลี่ยมเงินนะครับแกะมือนะครับดู เงินเปอร์เซ็นต์ดีนะพี่นะแกะมือนะครับแบบนี้นะครับสวยๆเป็นพระที่เขาเก็บนะครับเปิดในเซฟมาให้ผมเลยนะพี่นะนะครับนี่เขาเก็บไว้นะพี่นะนะครับอันนี้เอาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการที่สี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับรายการพิเศษนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับทะเลซุงนะครับนี่ปีศูนย์แปดทะเลซุงเนื้อกระไหลทองกรรมการนะพี่นะดูเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่นะดู เลี่ยมเดิมๆจากวัดนะพี่จ๋า นะครับเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะครับแบบนี้หาที่ไหนได้ไม่มีนะพี่นะ ผมบอกเลยสภาพสมบูรณ์สวยแชมป์แบบนี้นะครับรายการที่ห้านะครับเอาที่ห้าร้อยบาทนะครับ มาศูนย์แปดนะหลวงปู่ทวดศูนย์แปดนะนี่นะนะครับดูกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองกรรมการสวยๆเลยนะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับน้ำเต้านะพี่นะดู ดูเหรียญอย่างสวยแล้วเลี่ยมแบบคลาสสิกอะพี่ เลี่ยมคลาสสิกอะดูเส้นสายลายยันคมชัดดีนะพี่นะดูห่วงหูห่วงเจาะรูเล็กๆนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ อันนี้เอาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมา ต่อไปอันนี้ผมบอกมาแพงมากๆเลยนะพี่นะนะครับมาต่อไปกันเลยนะครับรายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับนี่เป็นพระสังกัจจายนะครับมีปิดตาตรงพุงนะพี่นะองค์น้อยๆนะครับพี่นะปิดทองลงรักปิดทองนะครับนี่ดูเลี่ยมรองยางแดงมาแบบกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับอันนี้เอาที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทนะครับออกวัด เครือละวันนะครับนี่วัดหลวง วัดไอ้นั้นน่ะเขาว่าออกอะไรนะเจ้าของเขาบอกบอกวัดเครือละวันเป็นของหลวงพ่อแก้วนะพี่หลวงพ่อแก้วนะลูกศิษย์หลวงพ่อแก้วนะครับพวกอาจารย์วิเชียรพวกอะไรนะเขาบอกอะไรหลวงพ่อปานอะไรประมาณนั้นนะพี่นะที่ปลุกเสกนะหลวงปู่ทิมก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะเขาบอกนะครับ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับมาต่อไปครับรายการที่แปดนะครับบอกเลย รายการที่แปดนะครับนี่ดูพี่ นี่เป็นหลวงพ่ออีนะครับสัตหีบสองสี่กว่านะอันนี้สองสี่กว่านะดู นี่นะครับปีสองสี่กว่านะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว มะเฟืองอะไรสักอย่างนะเจ้าของเขาก็บอกมาผมก็ลืมนะพี่นะอันนี้เอาที่รายการที่อะไรรายการที่แปดนะครับเอาที่ห้าร้อยบาทนะครับหลวงหลวงพ่ออีสัตหีบเอาห้าร้อยบาทนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เก้านะครับพี่นะ รายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับ ธรรมรังสีนะครับที่อะไรนะ หลวงปู่ไข่สุพรรณนะพี่สุพรรณนะ ที่ปีศูนย์สองนะพี่ปีศูนย์สองรุ่นสองเพราะว่าเป็นรุ่นสองนะนะครับอันนี้นะครับรายการที่เก้านะพี่เอาที่สามร้อยบาทนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่ดูพงผงเกสรนะครับพี่นะนะครับแต่สภาพนะครับด้านหลังเป็นยันตีนะครับยันตีนะครับนี่วัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่แต่สภาพด้านหลังหักนิดนึงนะครับบินนะครับมุมล่างนะครับอันนี้รายการที่สิบนะครับเอาที่สามร้อยบาทนะครับเอ้ยห้าร้อยบาทนะพี่แม่ ลืมทุน <laughs> เอาที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนี่ลูกอมนะพี่นะเป็นลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับดู โอ้โห นะครับลูกอมหลวงปู่ทิมเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาอะไร หาแว่นกันแว่นแว่น เดี๋ยวดูให้ดูเนื้อนะพี่นะ ให้ดูเนื้อนะ นี่ดูเนื้อโอ้โหดูดิ ดูง่ายมากพี่ดูง่ายสบายตามากเลยนะ นะครับดู ดูเนื้อพี่ นะครับดูเนื้อโอ้โหพี่ นะครับ นี่นะครับ นะครับ โอ้โหดูเนื้อนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้นะครับเอาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทมีกระเทาะตรงนี้นะครับ เอาที่ หนึ่งพัน บาทหลวงปู่ทิมนะมาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองนะเป็นลูกอม เหมือนกันนะพี่นะได้มาคู่กันเลยพี่ผมโดนมาเป็นองค์เลยนะพี่นะอันนี้เจ้าของเก่าบอกเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งระยองนะพี่นะ นะครับเขาบอกสมัยเขาที่เป็นทหารนะพี่นะเขาได้มานะครับ นี่นะ เอานะเขาเป็นทหารนะพี่นะ ดูเขียวเขียวเลยนะหลวงพ่อทาบนะผมว่าเป็นหลวงพ่อทาบนะเขียวเขียวแบบนี้ไม่มีใครเลยนะ ต้องเป็นหลวงพ่อทาบอย่างเดียวเลยนะ ลูกอมหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะ ดูดูเนื้อ ดูง่ายมากเลยพี่นะ ดูดิ นะครับ นี่นะเอานี้เอา รายการที่สองเอาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับนี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเป็นฉากฟ้านะ ด้านหลังมีจานนะพี่นะมีจานเต็มเลยนะพี่ข้างหลังนะครับนี่นะครับรายการที่สิบสามเอาที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อคูณชอบต่อรองกันได้นะพี่นะ นะครับเรามันสบายๆง่ายๆนะพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเทียนนะครับวัดกษัตราธิราชนะครับปีหนึ่งหกนะครับปีหนึ่งหกหลังปั๊มนะครับนี่หลังปั๊ม นะครับสมเด็จหลวงปู่เทียนหลังปั๊มนะครับวัดกษัตรานะครับ อยุธยานะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่เอาที่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะมาเข้าสู่รายการปกติกันบ้างนะพี่นะรายการที่สิบห้าต่อเลยนะครับรายการปกติกันบ้างนะ นะครับอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อหลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผาง ปีหนึ่งสองนะครับสองร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะ นะครับพร้อมส่งมา ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ เป็นพระยอดธงเก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะรัตนะหรือเปล่าพี่นะดูหลวงทองเก่าๆเลยนะเอาที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ยอดธงนะ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกนะพี่นะ น่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ นะครับ นี่มีตอกโค้ดด้านล่างอกเรานะ ได้เป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปดนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับห้วยเขนดูเนื้อพี่ โอ้โหจะเก่าไปไหนนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ผมเหมามาผมก็เลยชุดนี้ผมหลังจาก สิบห้าไปผมเหมามาผมเลยมาขายองค์สองร้อยได้นะพี่นะ นะครับอันนู้นไอรายการพิเศษสิบสี่รายการเนี่ยผมซื้อเป็นองค์จริง นะครับพี่นะ นะครับเราไม่โกหกกันเนาะพี่เนาะนะครับ นี่นะอ่ะ นะครับ นี่ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเก้าพี่ สิบเก้านะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับแต่ผมไม่รู้ออกปีไหนแต่เก่าเก่าอยู่พี่นะ ดูนะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร นี่นะครับเนื้อชินนะครับพี่ เก่าๆนะพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อซับนะครับวัดปากแรดนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเลยนะรุ่นรุ่นสามมั้ง รุ่นสามรุ่นสองนี่แหละหลวงพ่อซับวัดปากแรดนะ มีก้นอุข้างล่างนะ นะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะพี่นะหลวงพ่อแดง ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะครับนี่วัดช่องลมนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อแดงวัดช่องลมนะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดเอี่ยมนะครับวัดเอี่ยมศูนย์หกนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระครูเดิมนะครับวัดหนองโพก็หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับดูคมๆเลยนะ นี่ด้านหลังหลังเรียบนะครับหลังเรียบ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลังเรียบนะ นะครับมา ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อกลวย นะครับหลวงพ่อกลวยปีสอง ห้า อะไรอะสี่ห้าสองห้าห้าสาม ปีห้าสามรูปหล่อ ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ ปีห้าสามก็สิบปีได้แล้วมั้งนะถึงไหมน่าจะสิบปีได้แล้ว นะครับอ่ะต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ห้วยเขนมาอีกแล้วพี่ห้วยเขนดูเนื้อโอ้โห ห้วยเขนพ่อเงินห้วยเขนนะ นะครับพ่อเงินองค์เดียวกันกับวัดบางคลานนั่นแหละแต่คือว่าเขาไปปลุกเสกที่ ห้วยเขนนะ จะสร้างห้วยเขนใช่ไหมผิดถูกก็ขออภัยด้วยเด้อพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ห้วยเขนเหมือนกันสภาพสึกนะครับ ตลับพุกหนึ่งใบนะครับตลับพุกนะอันนี้เป็นตลับพุกนะพี่ นี่พุกเลยนะ นะครับรายการที่ยี่สิบหก มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นห้วยเขนเหมือนกันนะพี่นะห้วยเขนดู หูกลางอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์หูกลางนะพี่ นะครับ นี่ดู ดำปิ๊บออกเหลืองอมเขียวนะครับ นี่นะครับดูก้นนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดด้านล่างโอ้โหพี่ สองสองสองตองสองพี่เลขตองสองนะครับ โอ้โหพี่ เขาเรียกรุ่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูไปหลวงปู่ทวดนะพี่นะ มี number ด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าพี่ ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูนะพี่นะหลวงปู่ดูดูคาบดูตรงซอกนะขัดยานะพี่นะ ภาพขัดยา ปีสองสองพี่ปีสองสอง นะวัดสแกนะครับวัดสแก นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปีสองสอง นะครับโอ้โห ไปต่อไปครับรายการที่ สามสิบนะครับสามสิบเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เป็นปิดตาทางใต้นะพี่นะ หลวงพ่อเลยนะผมลืมไปแล้ว เนี่ย จำไม่ได้นะพี่นะปิดตาแล้วอยู่ทางใต้นะพี่นะ นะครับหลวงพ่ออะไรทุกอย่างนะพี่นะลืมไปแล้วนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะครับฉากฟ้านะพี่นะ นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมฉากฟ้า นะครับมา ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นชินราชใบเสมานะเป็นพระกรุนะครับ เนื้อชินนะครับดูทะลุนะครับด้านหลังทะลุไปแล้วนะครับความเก่า ทะลุไปแล้วนะครับ นี่นะ สวยคลาสสิกนะครับคลาสสิกดีนะพี่นะ น่ารักอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ อันนี้เป็นชินราชนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสภาพช้ำหน่อย นะครับดูด้านหลังนะครับลึกๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ ไม่ชัดเลยภาพเบอร์แป๊บหนึ่งพี่ นี่นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับโอ้โหนี่เลี่ยมโบราณเลยนะพี่นะ อันนี้เลี่ยมโบราณเลยนะนี่สมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับดูเลี่ยมดูเลี่ยมกรอบ โบราณไหม โคตรโบราณเลยอะแบบอื้อหือพี่ ด้านหลังเป็นรูปหัวใจด้วยพี่ มีความรักนะครับนี่เป็นรูปหัวใจเจ้าของเลี่ยมน่าจะมีความรัก เลยใส่รูปหัวใจไปเลยนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะพี่ สามสิบห้านี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะพี่นะแยกไม่ออกหลายบล็อกหลายรุ่นเหลือเกินนะพี่นะ แต่ดูฟอร์มนี่แบบคมตึงดีนะครับ นี่นะครับคมตึงดีนะครับ นะฟอนต์ตัวหนังสือนี่แบบ คมๆเลยนะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบหกเป็นพระเนื้อ เนื้อชินนะพี่นะเป็นพระเนื้อชินนี่ นี่ นี่นะครับ เป็นพระล่วงนะครับพระล่วงพระล่วงนะครับเนื้อชิน เนื้อชินเก่าๆเลยนะ เป็นเนื้อชินนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ พระล่วงนะครับเนื้อชินอ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการที่หนึ่งถึงสิบสี่นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่สิบห้าจนถึงสามสิบหกก็เป็นรายการธรรมดาสองร้อยบาทพร้อมส่งนะพี่นะ นะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับใน อี พี ที่สองห้าศูนย์นะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะพี่นะเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับภาพไม่ชัดภาพเบอร์ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์กันได้นะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สองห้าศูนย์ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ